ใส่ลงไปครับ อืม สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอผมแสนนะครับในช่อง SANSOOK นะครับผมกำลังตัดคลิปอยู่นะครับก็รอติดตามกันได้นะครับผมทีมงานมาด้วยนะครับผมวันนี้เป็นเพื่อนผมนี่แหละครับมาช่วยทำซับให้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับในช่องแสนซีถ้าใครติดตามนะครับจะเห็นว่ามีซับขึ้นใช่ไหมก็เนี่ยแหละครับเพื่อนผมมาช่วยทำนะครับก็วันนี้ผมจะไปทำอาหารให้เพื่อนกินดีกว่านะครับกินเผ็ดได้ไหมฮะ กินเผ็ดได้อ่ะกินเผ็ดได้ครับจะเป็นอะไรก็รอติดตามนะครับเดี๋ยวเอาของเผ็ดๆดีกว่า นี่ นี่ครับคุณผู้ชม ไปดูกันข้างนอกนี่มันมืดหน่อย ที่ผมจะให้เพื่อนผมกินนะที่เขาบอกเป็นมาม่าที่เผ็ดที่สุดนะนี่พ่อกินไปแล้วในช่องแสนซีนะครับผมมีสองกล่องเดี๋ยวกล่องเนี้ยเอาไว้ให้น้องได้ชิมดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเอาให้เพื่อนกินทั้งสองอันเนี่ยอาจจะไม่ไหวนะเดี๋ยวให้กินกับไข่ด้วยดีกว่ามีไข่ต้มด้วย แก้แก้แก้เผ็ดไงโอเคเดี๋ยวเราไปต้มนี่กันครับ มาต้มน้ำกันครับผม เรียบร้อยครับตอนนี้ก็ร้อยน้ำร้อนนะครับ เผ็ดแน่นอนเดี๋ยวเรามาแกะกันก่อน เฮ้ยฉีก นี่เอามาเป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมเขาให้เอาส้อมเนี่ยจิ้ม จริงๆยังไม่ต้องจิ้มก็ได้มันเป็นที่เทน้ำไง เส้นดำๆเป็นก้อนนี้นะครับไอความเผ็ดเนี่ยมันอยู่ในนี้ครับจัดจ้านนะครับเดี๋ยวเพื่อนผมจะได้รู้จักคำว่านรกนะครับผม ไปตอนนี้น้ำก็น่าจะร้อนนะครับ ใส่น้ำร้อนลงไปครับชืบ อืม ใส่เยอะหน่อยก็ได้เดี๋ยวเรายังไงเราก็เทน้ำทิ้งอยู่แล้วนะครับฝาไว้นะครับผม ให้เส้นมันแบบสุกหน่อยนะครับ ใส่ในจานนี้นะแล้วก็แต่งหน้าแต่งตามันเอาเอาความเอาความสวยของจานหลอกไง มันจะว่าน่ากินนะไม่เผ็ดแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีไข่ด้วยนะผมไข่ต้ม อันนี้มันก็จะเป็นการแก้เผ็ดด้วยนะกินไข่ต้มตามลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ save save เพื่อนหน่อยก็ที่เป็นห่วงนี่ไม่ใช่อะไรนะครับเกิดได้เข้าโรงพยาบาลไปก็เสียการเสียงานอีกอะ <laughs> ในความเป็นห่วงนี่ไม่จริงใจเลยนะ ตอนเล่นนะครับนี่เพื่อนนะครับเนี่ยเพื่อนผู้ชายด้วยนะดูแลดีขนาดเนี้ย ถ้าเป็นสาวนี่จะขนาดไหนครับคิดเอานกกระทาเนี่ยไข่ก็อร่อยเนื้อก็อร่อยนะครับเอามาคั่วอย่างไก่สูตรครัวประไพอ่ะลองไปหาดูนะครับคั่วนกกระทา ตอนนั้นพ่อทำอร่อยมากเดี๋ยวสักวันผมจะทำที่บ้านมาดูกันครับดินดินชิบโอ้นี่ เส้นโอ้ได้แล้วครับเนี่ยประมาณนี้แหละนุ่มๆนะครับ ต่อไปเราก็จะเทน้ำทิ้งนะครับนี่เห็นไหมช่องตรงนี้แหละครับใช้ประโยชน์ก็ตอนนี้ครับไปไปเทน้ำกันเทน้ำทิ้งเห็นไหมน้ำออกตรงนี้ครับอืม มันก็สะดวกสบายนะเขาทำมา เรียบร้อยครับเวลาเขากินทั่วไปนะเขาก็เอาซอสพริกใส่ในนี้แล้วคนเลยผมกลัวซอสพริกมันอ่ะมันไปเลอะข้างนอกมันเสียของไงเอามาผสมในถ้วยดีกว่าในจานนี้ดีกว่านี่นี่โอ้โหดูสีสันมันดิ ทีเด็ดก็ไอ้ตรงน้ำซอสเนี่ยแหละครับใส่ลงไปครับ อืม เพื่อนผมมาเจอรับน้องแบบรุนแรงอย่างนี้มันจะลาออกเลยไหมเนี่ย <laughs> นี่ดูดูสีสันนะคุณผู้ชม นี่แล้วคลุกคลุกให้เข้ากันนะครับ แต่จริงๆเพื่อนผมก็ชอบกินเผ็ดอยู่แล้วนะครับ แต่อาจจะไม่ค่อยเผ็ดก็ได้ มีไข่ให้ด้วยอ่ะ นี่ครับคุณผู้ชม เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปเรียกเพื่อนมากินดีกว่า ไป เสร็จแล้ว
อ่ะเสร็จแล้วเหรอ
เติมพลังหน่อย
อ่ะ
เดี๋ยวไปเติมพลังกันหน่อย โอ้โหนี่ครับ เตรียมตัวอย่างดีครับผม เตรียมน้ำเย็นไว้เลยครับ ลองดมกลิ่นดูกันลองดมกลิ่นดูกันเป็นไง
อือหือกลิ่นพริกเต็มๆเลยครับ ลองคำแรกนะครับ
คำแรกต้องใหญ่ๆดิเพื่อน
ใหญ่ๆเลยอ่ะโอ้โหจัดเลยอย่างนี้
เฮ้ยคำใหญ่เลยคำคำเล็กมันไม่สะใจไง
โอ้ยจัดเลยอย่างนี้
อืมจัดเลยจัดเอาเลย
จัดหนักจัดเต็มไหมวันนี้เนาะมาดูดิรสชาติเป็นไง
เผ็ด เอาความจริงนะเผ็ดหรือไม่เผ็ดอ่ะเป็นยังไงก็เล่าตามความจริงอ่ะ
อือหือ
โอ้นี่ผมกลืนน้ำลายนะกลิ่นแต่กลิ่นมันหอมนะ
กลิ่นพริกเผา
กลิ่นพริกเผาเหรอ
พริกเผาแบบพริกที่มันบดละเอียดแล้วอ่ะ
มันมันขึ้นจมูกไหมเป็นไงมันรสชาติเป็นไง
งั้น มันเผ็ดทั่วลิ้นเลย
<laughs> แล้วรสชาติเป็นไง
รสชาติ
มันออกไงหวานหรือเค็มอะไรไง
รสชาติจะมีออกรสอ่าผงชูรสนิดนึง
อ๋อมันเหมือนเครื่องปรุงอ่ะอ่าอ่า
เครื่องปรุงใช่ แล้วก็พริกนี่เต็มๆเลยครับ <laughs> กลิ่นพริก
ไม่คิดว่าจะหมดไหม
คิดว่าจะหมดไหมเหรอ
เออ
คิดว่าน่า
เอาลองลองกินดูก่อนกินได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะเออ
น่าคิดว่าน่าจะคิดว่าน่าจะหมดอยู่นะ
ไม่ไหวก็คือไม่ไหวไม่ต้องไม่ไม่
ไหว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 
อ๋อไหว
ไหวเดี๋ยว
คือเพื่อนผมชอบกินเผ็ดอยู่แล้วแต่มันมันเผ็ดมากไง
เดี๋ยวกินไข่ก่อนยังไม่
แล้วทำไมมือสั่นวะ
อืมไข่ช่วยได้ครับผม
เออใช่ได้
ลองคำคำที่สองเนาะ
เอาเลยกินตามสบายนี่แหละ
เรื่อยๆอืม นี่คำที่สองห้าม
อืม
อืม เผ็ดนะครับผม
เผ็ดนะแต่ผมว่ากลิ่นมันหอมมาเหมือนมีกลิ่นงากลิ่นอะไรด้วยว่าไหม
เครื่องปรุง
เครื่องปรุง
น่าจะ มีหลายอย่าง
อืม
น่าจะมี งา มีพวกถั่ว นะครับผม
นี่ยังไม่ <laughs> เอามองน้ำเอาอยากกินน้ำกินเลย อืม ไข่กินทีละฟองเลย
เดี๋ยวขอถอดแว่นก่อน
มันเผ็ดจริงนะ แต่ผมยังไม่ได้กินเลยครับแต่พ่อบอกว่าเผ็ดเหมือนกัน เพราะว่าตั้งแต่ผมเป็นกระเพาะก็เนี่ยของนี่เพิ่งมาช่วงผมเป็นกระเพาะนะครับ ไหวปะเนี่ย
อืม ไป
ไม่ไม่ต้องฝืนนะไหวก็คือไหวนะ นี่ตามด้วยไข่ตามด้วยไข่ อืม
อืมอร่อย
กลัวหมด <laughs> กลัวไข่หมดเอาตามด้วยน้ำอีก
โอ้น้ำตาไหลเลยเว้ย น้ำตาไหลเลยฮะ
เฮ้ยถ้ามันเผ็ดมากก็ไม่ต้องกินแล้ว
กินกินกินได้อยู่แล้ว
แต่มันอร่อยใช่ไหม
อืม
อืม
เผ็ดครับแต่อร่อยครับผม
อืมเผ็ดแต่อร่อยครับ อืมกินได้อยู่ ทำด้วยไข่ครับ อืม
อืม
ไอ้ผมว่าพอเหรอไม่ไม่ไม่ ฮะ เฮ้ยร้องไห้แล้วอ่ะผมว่าพอเหอะ ไม่ไหวพอแล้วเพื่อน
แม่
ฮะเข้าตาเหรอ
มันเผ็ดมันเผ็ดแบบ มันเผ็ดแบบไง มันร้อนอ่ะ
เอา เอา <laughs> ตั้งแต่เกิดมาเคยกินอะไรเผ็ดอย่างนี้ไหม
เคย
อ๋อมีอยู่ใช่ไหม
ส้มตำ
อ๋อส้มตำเผ็ดกว่านี้อีกเหรออ๋องั้นไม่เป็นไร
อืม
ก็เคยกินส้มตำเผ็ดๆอยู่นะครับ แต่อันนี้มันมันมันเผ็ดเร็วแต่ก็น่าจะแบบมันเผ็ดไม่นานเนี่ยเนี่ยมันเป็นพริกอย่างนี้ไงเนี่ยพริกปีศาจเนี่ยพริกแบบกลมๆเงี้ยอืม
พริกปีศาจอ่ะฮะ
แต่ในเน็ตเขาก็มีเม็ดมาขายอยู่นะเดี๋ยวผมว่าจะหามาปลูกอยู่ เอามาให้เพื่อนกินโดยเฉพาะเนี่ย เฮ้ยอย่าร้องดิแค่นี้ <laughs> น้ำตาออกคุณผู้ชม โอ้ย
อ่าแต่อร่อยครับผม
ลีน่าให้เพื่อนเลย แต่มันก็มีหลายคนบางคนก็กินไม่หมดนะ
อืม
บางคนก็กินหมด แต่พ่อกินหมดอยู่ กินเลยใครนะอืมลอง
ไข่
ช่วยได้
อืม จี๊ดเลยครับผม
ดู ไหนไหนดูตาหน่อยดิลืมตาหน่อยดิมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยเฮ้ยน้ำตา
เผ็ดแบบ ขึ้นหูเลยครับวิ่งเลยอ่ะเหมือนโดนตบอ่ะ
บอกวิ่งเลย ว่าทำไมมันเผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
อืม อืม
อ่า ขอน้ำอ่ะ
อะไรอะไร
อ่า
อืม
มาม่าอะไรนะมาม่าอะไรเนี่ย
มาม่าอะไรไม่รู้อ่ะมาม่าเนี่ย
ขอดูหน่อย นี่ขอดูหน่อยสิ
Ghost Pepper ดูดูดูมือ <laughs> เฮ้ยจับดีๆอย่าสั่นดิ
นี่ นี่ครับ
อืม
กดเปเปอร์ครับผมพริกนรกฮะ
<laughs> มือสั่น อืม
อือหือเผ็ดจริง
เผ็ดนะ ถ้ามีอีกจะกินอีกไหม
ๆโอ้เอา
แสดงว่าชอบอยู่
อืม
แต่มันก็เผ็ดนะ นี่มีวัดระดับความเผ็ดอยู่นะครับ Ghost Pepper หนึ่งล้านเห็นไหม Bell Pepper นี่น่าจะเป็นพริกพริกหวานนะ
อืมทุกวัน
ไม่มีความเผ็ดเลยอะไรอย่างเงี้ยโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณเพื่อนที่มาชิม
โอเคครับผม
ชิมมาม่าเกาหลีให้นะครับผม
สวัสดีครับขอบคุณครับ